เย้ <laughs> เอ๊รออะไรใครหล่อน ฮะ
เย้
คุยกับใคร
อ้าว
ฮะ หนูคุยกับใครอ่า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  หนูคุยกับใครอยู่
ดาวกระจาย
คันตา ไหนไหนดูหูนี่ข้างไหนเจ็บ หืม
เฮ้ย
มาดูสิมา
น่าจับอะ
ฮะ
น่าจับอะ
โทรศัพท์อีกแล้ว
เฮ้ยนะ
นิสัยไม่ดีแล้วไง น้าบอกว่าไง
อืม
บอกว่า ให้เล่นเป็นพักๆไม่ใช่ให้เล่นตลอดในวันเนี้ยให้เกินงบด้วยนะ วันนี้ทั้งวันเลยนะให้ฟังเพลงอะ ฟังเพลงดูการ์ตูนอะไรโอ้โหสารพัดแต่ละเพ
ไอเพลง
แต่ตอนเนี้ย มันไม่ใช่เวลาแล้วไง เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้ว
ไปไป
อ้าวทำไมอย่าง